สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนที่เมาส์และรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำดื่มนมแบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวง่ายๆแค่ สาม ขั้นตอนนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ในปัจจุบันนะครับมีนมออกมาหลากหลายชนิดไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนมวัวนมถั่วเหลืองนมธัญพืชนมถั่วอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีนะครับว่านมนู้นกินได้ไหมนมนี้ทานแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับ หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆ เทคนิคดีๆนะครับในการเลือกรับประทานนมนะครับว่าดื่มนมอย่างไร ดื่มนมชนิดไหนนะครับที่จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับและมีอายุที่ยืนยาว ถ้าอยากรู้กันแล้วนะครับว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งเลือกดื่มนมที่มีแคลเซียมสูงนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับปริมาณแคลเซียมที่ควรได้รับในแต่ละวันคือ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมครับโดยเฉพาะเด็กและก็ผู้สูงอายุไม่ควรขาดแคลเซียมเลยนะครับเพราะว่าในเด็กกระดูกของเขาต้องการแคลเซียมที่สูงมากๆเพื่อเร่งในการเจริญเติบโตนะครับส่วนผู้สูงอายุในผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแล้วมีโอกาสเกิดกระดูกพรุนกระดูกบางได้ดังนั้นถ้าขาดแคลเซียมไปแล้วกระดูกพรุนแน่นอนนะครับดังนั้นในเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยไม่ควรขาดเลยโดยนมที่มีปริมาณแคลเซียมสูงนั่นก็คือนมวัวนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับให้ดื่มนมวัวเนี่ยนะครับในหนึ่งแก้วครับนมวัวจะให้ปริมาณแคลเซียม สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิกรัมเลยนะครับดังนั้นหามาดื่มกันได้เลยครับแต่สำหรับหลายคนที่แพ้นมวัวทานเข้าไปแล้วเกิดผื่นคันหรือว่าทานเข้าไปแล้วเกิดอาการท้องเสียนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็เกิดจากที่ร่างกายไม่มีน้ำตาลย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมวัวครับจึงทำให้มีอาการท้องเสียขึ้นมาก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงนมวัวแล้วก็ดื่มนมอย่างอื่นแทนก็ได้นะครับอาจจะเป็นพวกนมถั่วเหลืองก็ได้นมถั่วต่างๆได้หมดเลยแต่ที่สำคัญอย่าลืมดูฉลากข้างผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับว่าเขาเติมแคลเซียมลงไปหรือเปล่าเพราะว่าพวกนมธัญพืชเหล่านี้เนี่ยนะครับแคลเซียมจะน้อยกว่านมวัวครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆพวกนมธัญพืชเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็เติมแคลเซียมลงไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถดื่มนมพวกธัญพืชพวกนมถั่วได้โดยที่ร่างกายของเราไม่ขาดแคลเซียมครับและนอกจากการดื่มนมแล้วเนี่ยนะครับแนะนำให้ไปโดนแดดตอนเช้าด้วยนะครับตอนประมาณสักเจ็ดโมงแปดโมงเช้าแบบนี้ตอนแดดอ่อนๆแบบนี้ดีมากๆเลยครับเมื่อร่างกายของเราโดนแดดนะครับร่างกายจะผลิตวิตามินดีออกมาครับวิตามินดีจะช่วยให้กระดูกดูดซึมแคลเซียมได้ดีมากขึ้นครับดังนั้นการที่เรากินแคลเซียมไปอย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับถ้าเราได้วิตามินดีด้วยก็จะช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรงห่างไกลจากกระดูกพรุนครับข้อที่สองเลือกดื่มนมที่มีน้ำตาลต่ำไขมันต่ำนะครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานไขมันความดันแบบนี้นะครับแนะนำว่าควรเลือกนมที่น้ำตาลน้อยๆนะครับหรือว่าเลือกนมที่ไขมันต่ำพร่องมันเนยแบบนี้ก็จะดีต่อร่างกายมากกว่านะครับการที่เราดื่มนมที่น้ำตาลสูงๆนะครับนมสตรอเบอรี่นมช็อกโกแลตอะไรแบบนี้นะครับพลังงานจะสูงกว่านมจืดครับพอพลังงานสูงเนี่ยนะครับแล้วเราร่างกายในแต่ละวันเราใช้ไม่หมดพลังงานเหล่านั้นจะเปลี่ยนรูปนะครับ กลายเป็นไตรกลีเซอไรด์กลายเป็นไขมันสะสมในร่างกายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นที่พุงที่ท้องแขนที่ขาที่เส้นเลือดที่ตับของเรานะครับแบบนี้อันนี้ไม่ดีก็แนะนำว่าสำหรับใครที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับอ่าหรือว่ามีโรคประจำตัวต่างๆแนะนำว่าให้ดื่มเป็นนมจืดก็จะดีกว่านะครับแต่ส่วนเด็กๆสามารถดื่มได้เลยครับจะเป็นรสหวานรสจืดรสอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็แนะนำครับว่าสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าไขมันในเลือดสูงอยู่เนี่ยนะครับควรเลือกดื่มนมที่ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับก็จะดีต่อร่างกายมากกว่านะครับเพราะว่าไม่มีไขมันดื่มเข้าไปแล้วร่างกายก็จะแข็งแรงครับข้อที่สามดื่มนมอย่างสม่ำเสมอนะครับข้อนี้ก็สำคัญนะครับหลายคนเนี่ยกังวลว่าการที่เราดื่มนมนานๆดื่มนมเยอะๆเข้าไปแล้วจะทำให้เกิดมะเร็งหรือเปล่าทำให้กระดูกพรุนหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่จริงนะครับไม่มีการศึกษาวิจัยใดๆว่าการดื่มนมแล้วทำให้กลายเป็นมะเร็งขึ้นมาหรือว่าทำให้กระดูกหักกระดูกเปราะนะครับดังนั้นสามารถดื่มได้เลยอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าปริมาณแคลเซียมที่ควรได้รับในแต่ละวันเนี่ยนะครับควรให้ได้อย่างน้อย แปดร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมสำหรับเด็กนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ยต้องได้มากกว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัมในแต่ละวันดังนั้นเนี่ยควรดื่มนมอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับไม่ใช่ว่าวันหนึ่งดื่มแล้วนะครับเว้นไป สามสี่ วันค่อยดื่มแบบนี้นะครับปริมาณแคลเซียมในร่างกายก็อาจจะไม่เพียงพอแบบนี้แหละครับอาจจะทำให้กระดูกพรุนได้ดังนั้นแนะนำครับว่าดื่มนมอย่างสม่ำเสมอนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงกระดูกแข็งแรงแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวครับสรุปนะครับดื่มนมแบบนี้อายุจะยืนยาวง่ายๆแค่สามขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งครับเลือกดื่มนมที่มีแคลเซียมสูงนะครับส่วนใหญ่จะแนะนำเป็นนมวัวนะครับเพราะว่านมวัวหนึ่งแก้วเนี่ยจะให้แคลเซียมปริมาณ สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิกรัมนะครับแต่สำหรับใครที่แพ้นมวัวดื่มแล้วท้องเสียนะครับก็สามารถที่จะดื่มนมเป็นแบบอื่นได้นะครับก็แนะนำว่าจะเป็นนมถั่วเหลืองนมถั่วต่างๆแต่อย่าลืมดูข้างผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับว่าเขาเติมแคลเซียมเสริมเข้าไปหรือยังนะครับต่อมานะครับข้อที่สองนะครับให้เลือกดื่มนมที่น้ำตาลต่ำไขมันต่ำนะครับนมจืดก็จะดีกว่านะครับแล้วก็พร่องมันเนยไขมันต่ำเนี่ยจะดีมากๆสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆไขมันเบาหวานโรคความดันเนี่ยนะครับหาเลือกนมเหล่านี้มารับประทานร่างกายก็จะแข็งแรงมากกว่าครับต่อมานะครับข้อที่สามครับให้ดื่มนมอย่างสม่ำเสมอนะครับดื่มทุกวันได้เลยนะครับก็จะช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรงแล้วก็อย่าลืมไปโดนแดดกันด้วยนะครับเพื่อเพิ่มวิตามินดีให้แก่ร่างกายครับช่วยให้กระดูกดูดซึมแคลเซียมได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแนะนำเลยครับใครที่ชื่นชอบการดื่มนมนะครับลองนำสามเทคนิคนี้ไปทำกันดูครับรับรองเลยว่ากระดูกจะแข็งแรงไม่กระดูกพรุนแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่ดีครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย
ข่าวดีตอนนี้ช่องหมอหมีเม้าท์มอยมีให้สมัครสมาชิกหรือ Membership แล้วนะครับ สมาชิกจะได้รับไอคอนต่อท้ายชื่อเวลาคอมเมนต์ และได้สติกเกอร์หมอหมีสวยๆ เอาไว้ใช้คอมเมนต์อีกด้วยครับ ค่าสมาชิก ห้าสิบ บาทต่อเดือน ใครอยากสนับสนุนช่องหมอหมีเม้าท์มอยสามารถกดสมัครกันได้เลยครับ